ด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้มาอยู่เกม Idle Hero ใน EP ที่ 3สำหรับการผ่านบท นะ ก็ผ่านบท อะไรนะ บทที่1หาบทที่40 42ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บทที่9นะค้างอยู่ที่บทที่9นะ หลังจากที่เราจบ บทที่8ไปก็มาเริ่มต่อกันเลยดีกว่ามา ก็สำหรับบทที่9คือ quest ที่4เราเคลียร์ไปแล้วคือผ่านด่านที่5ทับ20เราผ่านไปแล้ว quest ที่1คืออัปเกรดฮีโร่ นะฮีโร่3เป็นเลเวลคือฮีโร่3ตัวให้เป็นเลเวล100นะ แป๊บนึง ไม่พอวะ สีลาม่วงไม่พอเดี๋ยวไปที่ร้าน หาที่ร้านค้าโอเค เดี๋ยวเอาเซฟไปแล้วกัน มาซื้อไว้เยอะๆตุนไว้เยอะๆโอเคมา อัพมอนเราขึ้นเลเวล100โอเค ไม่พอเงินไม่พออ่ะ โอเคเดี๋ยวเราหาเงินก่อน ขอตีด่านตีด่านผ่านก่อนนะไป ขอเวลาตีด่านเอาเงินก่อนนะ โอเค ไป เมื่อกี้เครื่องอัดมีปัญหาตัดไปซะงั้น ก็ มันเป็นอย่างนี้ทุกรอบอะเวลาอัดคลิป มันมักจะตัด อยู่ๆมันก็เลิกอัดคลิปไปเลยอะไม่รู้เป็นไร โอเค มาอัพมอน เงิน100กว่าเคนี่พอป่าวะน่าจะพอละมั้ง โอเค 1,000 กว่าเคไม่พอ ไม่พอวะ ไป ตีด่านต่อไป มา ไปตีด่าน รู้สึกว่าทำไมมันหน่วงๆแต่ว่ารู้สึกเหมือนจะแหลกจะแหลกยังไงไม่รู้เลย หรือคิดไปอีกวะ เดี๋ยวไปตัดต่อดูตอนตัดต่อก็ถ้ามันแหลกๆก็นั่นแหละ ไหวปะเนี่ยโอ้โหดูท่าจะไม่ไหวร้อยไม่ไหวฮะ อะไรครับเนี่ยไม่ไหวเหรอ ไม่ไหวได้ไงเนี่ย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง อัพมอนแล้วก่อน เดอะแบกของเราอัพมอนก่อนอัพใส่อาวุธอุปกรณ์ก่อน เราจะมาแพ้ไม่ได้ อัพของก่อน อัพของให้เดอะแบกเราก่อน ตัวเดอะแบกของเรา โอเคเอาไป ใส่ของใส่อุปกรณ์ ไม่น่าไม่ได้ใส่อะไรเลย คงจะไหวหรอกนะมาก็รอบนี้ก็น่าจะไหวมั้ง ไปตีด่าน ตีไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะได้เงินไว้เยอะๆแล้วค่อยทำบทต่อไป เรียบร้อยไม่ไหวให้มันรู้ไปดี เมื่อกี้แค่ไม่มีของเฉยๆแหละ รอบนี้มีแล้วก็แบบ easy ครับน้อง เรียบร้อยฮะ easy ตอนนี้เราอยู่ที่7/2แล้วใช่ไหม โอเคเราใส่รหัสได้ใส่รหัสโค้ดได้แล้วนี่ ก็ไม่ได้ใส่โค้ดมาตั้งนานนะ IH 777โอเคนี่เป็นโค้ด โอเคได้เปลี่ยนสำเร็จเรียบร้อย นี่ได้คัมภีร์มา40อัน รอซาอยู่ใหญ่ล่ะไปดีฮะรออะไร สุ่มกระซาฮะ40ครั้ง ไป5ดาวแตกไหมไม่แตกว่ะ ไป ไม่แตก อู้ อู้ เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ มอนมืดเดี๋ยวนะ ฮะ อะไรอ่ะ ไหนนี่ ได้เหรอ มอนมืดเลยนะ มอนมืด ดอกไม่ มอนมืดแตก มันผ่าได้ไงก่อน ลีด หลุด ไม่รู้จะพูดอะไรนะสร้างมันเถอะถือว่าดวงดีของเราไว้แล้วกัน ไปก็ยังเหลืออีก10คัมภีร์ ที่เรายังเปิดได้เต็ม ตอนนี้เราหลวม หลวมอะไร หลอมรวมฮีโร่ พูดเสียเลยหลอมอะไรวะ ลิ้นพันไปหมดละ โอเคสร้างมันเถอะ ไปทำรับ quest รับ quest อันนี้ก่อน ไปเราทำ quest อื่นรอก่อนแล้วกันอะไรออกเดินทางหนึ่งครั้งในดินแดนสวรรค์ในเกาะสวรรค์โอเค ก็ออกเดินทางหนึ่งครั้งสำหรับ ท้องฟ้า โอเค ไป <coughs> โอเค quest ที่ 3 ของบทที่ 9 ของเราผ่านละ โอเค เอ้ยไม่ใช่ quest ที่ 3 quest ที่ 2 ของบทที่ 9 quest ที่ 2 มาเอาไป quest ที่ 3 ไปก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงอะไรนะ แทนฮีโร่หนึ่งครั้งในต้นไม้ แทน คืออันนี้หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะแป๊บนึง มาลอง โอเค น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นแลกเปลี่ยนหรือเปลี่ยนมอน จริงด้วยถูก โอเคเหลือแค่ อัพมอน มันจะยากอะไร มันจะยากอะไรแหละขอแค่มีเพชร มันจะยากอะไร ขอแค่คุณรวยเพชรทุกอย่างแก้ปัญหาได้ โอเค เราเล่นมอนมืดดีกว่า ไอดีแรกๆมอนมืดก็ ตึงนะครับ เป็นมอนดี มอนมืดเป็นมอนหายากด้วย โอเค ก็น่าจะได้แล้วมั้ง โอเค quest ที่ 9 ผ่านเคลียร์ ไป บทต่อไป พัฒนาผู้เล่นถึงเลเวล 44 เราเลเวลมั้งน่าจะเป็นการแตกเลเวลหรืออัพเลเวลตอนนี้เราอัพเลเวลไปถึง57 แล้วก็น่าจะเกิน 44 แล้ว ก็น่าจะผ่านละต่อไปเป็นอัปเกรดฮีโร่1เป็นเลเวล 140 ว้าว 140 อัพไงต่อวะลืมละ มันอัพไงต่อวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วยังไงต่อนะอัพมอนขึ้น1ดาวแดงใช่ไหม ไม่พอ เราต้องไปอันเซอร์นะก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเค แป๊บนึงนะซื้อเพชรคือทุกอย่างซื้อไปหมดโอเค คือมันจะให้มอนมาอยู่แล้วนะแต่ละบทที่ผ่านมาที่เราทำผ่านไปอะอย่าไปแบบของขวัญจาก quest ที่เราได้มาที่เป็นมอนฮีโร่อะไรประมาณนี้อย่าไปใช้แบบทิ้งขว้างนะอย่าไปแบบไป ยังไงอะไปย่อยไปอะไรประมาณนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะ เพราะว่ามันจะเป็นจุดเชื่อมต่อของ quest ต่อไปที่เราจะต้องทำประมาณนี้ โอเคมา เรียบร้อย1ดาว1ดาวม่วง1ดาวบัว1ดาวแดง โอเคกลับมาต่อก็เมื่อกี้ไม่มีอะไรอะน้องมันเข้ามาในห้อง โอเคต่อไป อัพมันเป็นเลเวลเท่าไหร่140ซึ่งตอนนี้เราไม่มีไอเนี่ยม่วง ไม่มีหรอซื้อดีหรออะไรอะ วิธีแก้ปัญหา ขอแค่มีเงินมีทองมีเพชรไม่พอ วิธีหา อัญมณีม่วงหรือไอ ม่วงๆเมื่อกี้คือหนึ่งย่อยจากมอนพวกนี้ก็ได้นะย่อยพวกที่เป็น1ดาว2ดาวที่เป็นแบบ พวกเกลือๆเป็นพวก สิ่งที่ไม่แบบยังไงอ่ะแบบไม่จำเป็นตัวไม่จำเป็นอ่ะ3ดาว นี่เหลือไว้แค่ประมาณ8ตัวก็ได้นะ โอเค เหลือไว้สัก8ตัวพอละ เพราะว่าที่เราเหลือไว้นี่ไม่ใช่อะไรนะเราจะเอาไปไอ้นี่ไงไป อัพมอนเป็นดาวแดงอะไรบ้างดาวม่วงดาวอะไรประมาณเนี้ย ย่อยไปย่อยไป โอเคน่าจะหมดแล้วโอเคครบ 2,000 พอดีไป อัพ เรียบร้อยทะลุขั้นโอเค มันจะถึงเวล40ไหมเนี่ยไม่ถึง ก็ต้องจบไปจบไป ถ้าใครทำทันก็ไปเลยนะไม่ต้องรอนะ อันนี้คืออ๋อ รับใช่ไหม รับแต้ม ส่วนมากจะเป็น quest ที่ต้องรอนะมันต้องเก็บแต้มไปเลยนะเพราะฉะนั้น อัพมอน แล้วก็ทำแต้ม ให้ครบ ตามที่กำหนดนะ ก็ถ้าจะไม่ให้รอเนี่ยมัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่มันรอไม่ได้ ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าใครไปได้ไปเลยนะ แล้วก็มา ไปต่อบทที่11บทที่11นี่ก็คือทำ damage จาก ด่านที่เราผ่านไปให้ครบแบบเท่าไหร่เนี่ย 500,000ใช่ไหม500,000ไปอัปเกรดเลเวล100เป็น4ตัวอันนี้คือเป็น4ตัวนะอันนี้เคลียร์เนื้อเรื่อง100หอคอย <coughs> เสียงหายไปหมดละหอคอยตรงนี้ ตีไปให้ถึง ให้ถึง100นะไปให้ถึงชั้น100โอเคเปลี่ยนมอนโอเคเปลี่ยน เรียบร้อยไป ดันยาวๆเลย ก็จะทำอย่างนี้ไปเลยนะแบบตัวไหนไม่ผ่านก็ข้ามๆไปเลยเพราะว่า ให้คนดูไปทำกันเอาเองเพราะว่าถ้าจะไม่ให้รอกันเนี่ยมันนานแบบนานมากเพราะว่า ก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเพราะฉะนั้น ก็ ตกลงตามนี้ ก็จะเล่นแบบอย่างนี้ไปเลยจะบอกวิธีทำไปอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าจะไม่ทำแบบให้ครบทุกอันเลยเพราะว่ามันเสียเวลา พูดง่ายว่ามันเสียเวลาเพราะฉะนั้นไปกดไปเลยแหละ ให้ถึงชั้นที่100เราก็ไม่รู้นะว่ามันถึงหรือยังเนี่ยโอเค115เกินมาก็ไม่เป็นไร โอเคบทที่11เคลียร์แล้วก็เคลียร์ด่าน6/20ก็เคลียร์ไปแล้ว เคลียร์เนื้อเรื่อง100หอคอยความว่างเปล่าเคลียร์ไปแล้วเหลือแค่อัพมอน เลเวล100ให้ครบ4ตนก็ยังไม่เคลียร์แต่ว่าก็ไปทำกันเอา อันนี้ก็เก็บแต้มส่วน quest ที่12ก็อัปเกรดเทคโนโลยี2รายการเป็นเลเวล10ก็คือกิวไปที่กิวอันนี้ skin กิวตรงนี้กิว โอ้โห มีคนขอเขา clan เยอะนะแต่ไม่ได้เข้ามาไม่ได้เข้ามา แบบไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะ ก็เลย ไม่รู้ว่า มีคนมา add มันต้องมี คนออนไลน์แล้วรับ add นะถ้ารับไม่ทันก็ประมาณนั้นแหละนี่แหละคือล้มเหลวเมื่อกี้เนี่ย โอเคมาเข้าเรื่องกันต่อเราไม่ได้สนใจเราทำ clan มาเพื่อหรือกิวเรามาเพื่อแค่ทำ quest เฉยๆต่อไปเคลียร์เนื้อเรื่อง135ในหอคอยแห่งความว่างเปล่าสั้นที่135ก็เราเคลียร์ไป ตีด่านไป ให้ถึง135ตอนนี้เราอยู่ประมาณขั้นที่10กว่าละก็อีก20กว่าหรือ20นี่แหละ กดไปเรื่อยๆโอเคถึงแล้วมั้ง โอเคเกิน ก็ไม่เป็นไรเกิน โอเคบทที่12แล้วก็เคลียร์ ด่านแคมเปญหรือด่าน6/20ด่านผ่านด่านก็โอเคผ่านไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิตรงตัวนี้บทที่12เมื่อกี้บทที่11เคลียร์ไปละ3อันนี้เคลียร์ไปละ อัปเกรด quest ที่2 quest ที่2ของบทที่12นะ อัปเกรดคุณภาพหินของฮีโร่คนเป็น คือ quest ที่2มันจะให้ไอ้นี่ ให้อัพศิลาอัญมณีของมันก็คืออันนี้ อัพอันนี้นะ อัพอันนี้ขึ้น1ครั้งอัพ1ครั้งก็ มัน quest มันผ่านเลยซึ่งผมอัพไปแล้วตอนที่ตอนอะไร ผ่านด่านไม่ตีด่านที่ผมอัพไปให้ดูคือเป็น quest ตัวนี้เลย ก็โอเคเคลียร์อันนี้คือออกสำรวจ5ครั้งในภารกิจของเกาะแห่ง สวรรค์ก็คือไปที่เกาะสวรรค์คือมุมนี้เห็นไหมนี่ไอตรงใกล้ๆมิติเนี่ยตรงนี้ คือออก นี่ ออกภารกิจนี้5ครั้งนี่สำรวจ คือมันจะให้มา10อันนะ ดู มันให้มา10อันแล้วก็กดแค่5อันหรือว่ากดทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะรีให้ทุกๆไอ้นี่อยู่แล้ว ทุกๆเท่าไหร่อะจำไม่ได้2เท่าไหร่วะ เนี่ยสั้นๆมันเถอะ นี่ไหนวะเวลา ไอ้กดตรงนี้นี่ นี่นะพลังงานมันจะนับถอยหลังเพื่อประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะ มันจะรีหนึ่งครั้ง โอเค โอเค5 ครั้งครบ แล้ว5 ครั้งครบแล้วนะ โอเคก็ นี่เคลียร์หมดแล้วนี่เห็นไหมเคลียร์หมดแล้ว quest ที่12 quest ที่13ไปยาวๆเลย รับทองคือรับทองตรงนี้ไม่ใช่ทำแต้มดิ มองยังไงไปทำแต้มว่ารับทองก็คือต้องรอนะเพื่อรับทองก็คือ มันไม่ค่อยได้เล่นมากสำหรับเกมนี้แค่ออกไปแล้วก็นานๆทีเข้ามาแล้วก็ได้รับ แต่ต้องแบบยังไงต้องถึง quest ตรงนี้นะถึงจะสามารถทำได้ เพราะว่า เราจะทำเผื่อไปมันไม่ได้เลยเพราะว่าขนาดเมื่อกี้เนี่ยประมาณ400กว่าเหรียญมั้ง ตอนนี้ผมรับไปนะมันจะเข้ามาตรงนี้มันจะไม่นับตรงนู้นนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรออีกเพราะฉะนั้นมันเสียเวลา ต้องย้ำไว้มันต้องเสียเวลาแน่นอน สำหรับ ผมนะสำหรับการอัดคลิปนะ ต่อมาเป็น quest ที่2ทำภารกิจร้านเหล้าระดับ5ดาว ก็คือ ไปทำ quest ขั้นที่5หรือสีม่วงอะไรประมาณนี้ที่มันมีเลข5ในร้านเหล้า ก็ตรงนี้ร้านเหล้าลงเตรียมตรงนี้ก็ กดไป อันนี้ไม่มีนะ ไม่มีวะ มีแต่ขั้นที่6เดี๋ยวดูก่อนนะบทที่เท่าไหร่14ใช่ไหม ไม่ใช่13 5ดาวขึ้นไปโอเคแสดงว่า6ดาวก็สามารถทำได้ขั้นที่6ก็สามารถทำได้ ก็คือ5ดาวขึ้นไป คือมันผ่านเลยก็ทำไปเมื่อกี้เนี่ยก็โอเคละส่วนต่อมาสนะ ต่อสู้ร่วม10ครั้งจากลีก ตี arena หรือตีขันซิงขันสนามประลอง10ครั้ง เราต้อง ตี arena โอเค ไปตี arena 10ครั้งนะไป กดไปเลย10ครั้ง โอเค10ครั้ง รู้สึกมันแหลกๆยังไงไม่รู้อะ โอเค10ครั้งถึงหรือยังเนี่ย <coughs> บทที่13ยังอีก2ครั้งโอเค ไปอีก2ครั้งเอ้ยไม่ใช่อีก2ครั้งดิอีก3ครั้ง แพ้ ไม่รู้นับหรือเปล่านะ โอเคแพ้ ไปครั้งสุดท้ายไม่รู้มันนับหรือเปล่านะลองไปดู ถ้าไม่นับก็แสดงว่าต้องชนะ เราก็ไม่ได้อ่านนี่ก็ไปทำกันนะ ชนะสนามประลอง13ครั้งไม่ใช่13นี่10ครั้ง แล้วก็เคลียร์ด่าน 7/20 ก็คือด่านนี้ ไปถึง ด่านที่10เกาะที่7ด่านที่10เกาะ ประมาณนี้ก็จบประมาณนี้สำหรับ quest ที่13ก็รวมทั้งหมดจากบทที่9หาบทที่13ก็ประมาณนี้นะถ้าใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็เม้นบอกกันได้นะก็ จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปออกมาก็จะช่วงนี้จะพยายามลงคลิปให้เยอะๆแล้วกัน ก็ไปละบาย